ครับไร่ทรัพย์กาลมณีนะครับ วันนี้จะนำเสนอการเลี้ยง แหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ ซึ่งเป็นวิธีทำที่ง่ายๆ แหนแดงไมโครฟิลล่านี่เป็นพืชลอยน้ำชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในตระกูลเฟิร์น ประโยชน์ก็คือสามารถเป็นอาหารสัตว์ให้กับสัตว์ทุกชนิดได้นะครับ เกษตรกรสามารถลดต้นทุนในเรื่องของการ ผลิต การเลี้ยงสัตว์นะครับ โดยใช้แหนแดงตัวนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์ ในการไปปล่อยใส่นานะครับสำหรับคนที่ทำนา สามารถคุมหญ้าได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยนะครับสำหรับแหนแดง วิธีการเลี้ยงก็คือง่าย ๆนะครับสำหรับ คนที่มีพื้นที่ นิดหน่อยนะครับหนึ่งงานสองงานเราอาจจะทำเป็นกระชังบก หรือว่าเป็นกระมังก็ได้นะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับในกระชัง ขั้นตอนง่ายๆก็คือ เราต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีผ้าปูบ่อพลาสติกนะครับ ขนาดสองคูณสามเมตร เตรียมพื้นที่โดยการถากพื้นที่ไว้นะครับ เตรียมไว้สองคูณสามเมตร แล้วก็มีไม้ไผ่สแลนนะครับสำหรับเป็นตาข่ายที่ไว้คลุม คลุม ป้องกันแสง ของไมโครฟิลแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ สาเหตุที่ต้องอคลุม โดยใช้สแลนนะครับ เพราะว่าพืชชนิดนี้เขาต้องการแสงแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะถ้าร้อนเกินไปจะทำให้เขาแดงตายนะครับ แล้วก็อายุเขาก็ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงโดยง่ายๆ การทำกระชังบกนะครับ เป็นวิธีที่ง่าย สำหรับคนที่มีพื้นที่ขอบบ่อหรือว่าพื้นที่รอบบ้านบริเวณ ประมาณ หนึ่งงานสองงานหรือแล้วแต่นะครับ ขั้นตอนการเตรียมก็คือต้องมีไม้ไผ่นะครับ ตัด ประมาณสี่เสานะครับ แล้วก็ ตั้งเสาไว้นะครับ ตั้งเสาไว้ให้ได้ตามจำนวนก็คือสองคูณสามเมตรนะครับ ปักขุดแล้วก็ปักเสาลงนะครับ จากนั้นก็คือใช้การปูพลาสติก โดย อ่าตีตีเป็นเป็นช่องนะครับ ตีเป็นช่องไว้ เสร็จแล้วค่อยเอาพลาสติกปูลงไปแล้วก็มัดนะครับ มัดพลาสติกโดยใช้ฟางหรือว่าอะไรก็ได้ครับง่ายๆ จากนั้นเราก็ใช้ดินนะครับ ใช้ดินลงไป ดินก็จะเป็นดินนาหรือว่าดินในพื้นที่ บริเวณใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้าดีที่สุดก็จะเป็นดินดินร่วนปนทรายนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้ มูลสัตว์ก็คือขี้วัวนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นเรื่องของ ขี้วัวนะครับ ควรตักแห้งก่อนหรือว่าเอาเป็นขี้วัวที่ไม่ออกมาจากคอกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้การใช้เอาดินลงไปใน ในกระชังของเราที่เตรียมไว้นะครับ เมื่อได้ดินเสร็จปุ๊บ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ ในการ ได้ดินลงไปเสร็จแล้วก็เอา ขี้วัวนี้ลงไป ต่อไปแล้วก็หลังจากนั้น ก็จะใช้น้ำนะครับ ตักน้ำน้ำที่เราใช้ส่วนมากก็จะเป็น น้ำจากบ่อน้ำจากธรรมชาตินะครับ สำหรับคนที่ใช้น้ำบาดาลหรือว่าน้ำประปาในหมู่บ้าน อันนั้น ควรจะพักน้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนนะครับ จะเป็นการดีที่สุดเพราะว่ามันมีคลอรีน
บ่ได้จบนี่
พืชตัวนี้จะ
จบอุบล
มีความเซนซิทีฟต่อน้ำคลอรีนนะครับ ถ้าไปเลี้ยงบางคนเอาไปเลี้ยงก็จะไม่ขยายขยายตัว เพราะว่ามันไม่ค่อยจะถูกกับคลอรีนเท่าไหร่จะถูกกับเรื่องของธรรมชาติ ครับสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงนะครับแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่ไร่ทรัพย์กาลมณีนะครับ หรือ ผมนะครับชื่อแอดนะครับ ชื่อเล่น เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด เก้า แปด แปด นะครับ หรือว่าใครจะ add Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ก็คือไร่ทรัพย์กาลมณีนะครับ จะส่งอยู่ที่ถ้ามารับเองที่สวนก็กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ ถ้าส่ง นอกพื้นที่ก็หกสิบบาทนะครับ สำหรับแหนแดงแห้งก็มีนะครับแหนแดงแห้งจะเป็นขีดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับทำเป็นวัสดุปลูก